สวัสดีครับ เอฟ ซี Channel โอ๊ตรถมือสองนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคลิปนี้นะครับมาเอาใจ สำหรับกลุ่มลูกค้าที่หารถไว้ใช้งานนะครับ เอาไปวิ่งงานขนของแม่ค้าอาชีพรับเหมานะฮะหรือจะเป็นเกษตรกรก็ได้นะ เพราะคันนี้จะเป็นตัวกระบะแคปนั่นเองนะ เป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ J Plus นะครับ Smart Cab ตัวเตี้ย เกียร์ธรรมดา ไมล์แสนโล สีบรอนซ์เงิน รถมือเดียวนะฮะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ส่งอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะ ผ่อนเบาๆ หกถึงเจ็ดพัน นะครับสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับจำทะเบียนแล้วก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะคันนี้คือเป็นตัวกระบะตัวเตี้ยเป็นตัว standard เลยนะครับใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายออกรถได้ทุกสาขาอาชีพนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับรายละเอียดตัวรถนะไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector นะครับไฟเลี้ยวไฟสูง built-in อยู่ในโคมเรียบร้อยนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมสลับกับสีดำเงานะฮะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมันไม่มีชนหนักมาอยู่แล้วนะครับไฟหน้ามันก็จะใสๆแบบนี้นะฮะอันนี้คือเป็นโคมเดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านล่างนะครับเราจะเห็นคานด้านหน้านะที่อยู่ด้านในนะครับคานหน้าที่อยู่ด้านในอ่ะฟังแล้วไม่งงเนาะ คานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิม ไม่มีโดน นะครับไม่มีโดนชนด้านหน้ามานะแล้วก็คันนี้ก็ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะได้ยางปียี่สิบสามด้วยของดันลอปนะครับคุ้มตรงยางคันนี้คุ้มตรงยางยางนะคุ้มแล้วหนึ่งนะไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยใช้ไปเลยอีกสองปีสามปีนะครับส่วนกระจกนะครับเป็น part เดิมโรงงานแน่นอนนะครับเป็น part เดิมโรงงาน นะบานหน้านะครับบานหน้านี่โตต้านะครับติดฟิล์มให้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวป้ายภาษีนะครับ อ่าถึงหกเจ็ด นะ ป้ายภาษีถึงหกเจ็ดกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วนะนี่ขนาดตัว J มีไฟเลี้ยวมาให้ที่กระจกมองข้างนะครับ มือจับเปิดประตูเป็นโครเมียมนะ แล้วก็ภายใน อ่าเป็น smart cab นะครับ ภายในฝั่งซ้ายนะครับให้ดูก่อน ได้คอนโซลสีดำนะครับคอนโซลสีดำ แอร์แบ็กสามใบนะครับเครื่องเล่นวิทยุนะครับ แอร์อนาล็อกนะครับแล้วก็มี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้นี่มี ยู เอส บี ไอ้พูดผิดตัว power outlet นะอ่าผมก็เพลินไปหน่อย power outlet มี power outlet นะครับแล้วก็จะมีนี่ Eco Mode Power Mode มาให้ด้วยนะนี่แค่ตัวเริ่มนะฮะมี Eco Mode มาให้แล้วนะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้า นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้า ที่พักแขนอันนี้จะเป็นชิ้นงานพลาสติกนะ อ่าโอเค ส่วน ตัวแคปด้านหลังพนักพิงนี่ก็จะเป็นผ้าเหมือนกัน นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเอาเบาะมาวางให้นะเราเอาเบาะออกนะครับมันก็ตรงนี้มันจะเป็นที่เก็บของพวกประแจแม่แรงอะไรพวกนี้เก็บของใต้ที่นั่ง นะครับ ส่วนโครงสร้างนะครับโครงสร้างหัวน็อตนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับ นะหัวน็อตไม่มีขยับเลย นะครับ ตัวลำโพงมีมาให้สองฝั่งนะบริเวณตรงแคปนะครับด้านหน้าก็มีนะลำโพง นะครับนี่ลำโพงด้านหน้าก็มี นะลำโพงอ่านะครับ กระจกบานเดิมนะครับทุกบาน นะ ส่วนกระจกบานหลังนะครับมีระบบไล่ฝ้ากระจกเป็น part เดิมโรงงานติดตัวกันกระแทกท้ายนะครับของ Toyota ออกมาจากโรงงานด้วย นะ แล้วก็ตัวแชสซีนะครับตัวซุ้มล้อหลัง นะครับตัวแชสซีอันนี้ก็คือแชสซีเดิมนะครับยางอะไหล่มีนะครับ ส่วนไฟท้ายรายละเอียดไฟท้ายเป็นโคมเดิมเป็นหลอดไส้หมดเลยนะ ตัวหนังสือ Toyota ตัวรุ่น Hilux Revo อะไรต่างๆตัวหนังสือพวกนี้ติดอยู่ครบนะครับกันชนท้ายเป็นโครเมียม นะครับกันชนท้ายเป็นโครเมียม นะ นี่ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้พร้อม นะครับแล้วก็ ในส่วนของตัว ตะเข็บ เม็ดอาร์คตัวกระบะท้ายนะครับด้านท้ายไม่มีโดนไม่มีโดนทิ่มมานะครับซ้ายขวานะครับไม่มีโดนนะครับโครงสร้างเดิมนะพวกตัวสะโพกหลังขวาหลังซ้ายนะครับ อ่ะก็คือ รถเดิมแหละนะครับไม่มีโดนมานะ ให้ดูเลย โครงสร้างเดิมไม่มีสนิมนะครับโครงสร้างตัวรถไม่มีสนิม ส่วนด้านขวานะครับ ฝั่งขวา นี่เบาะเบอร์อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับเป็นเบาะผ้า นะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างตัวแคป นะครับ โครงสร้างตัวแคป รายละเอียดเดิมๆนะครับอันนี้รายละเอียดเดิมเลย เบาะก็สภาพสมบูรณ์เช่นกันนะครับ เบาะสภาพสมบูรณ์ นะแล้วก็เลขไมล์นะครับ นี่หนึ่งแสนโลนะอ่ะดับไปแล้ว เดี๋ยวผม ให้ดูเลขไมล์ใหม่ หนึ่งแสนแปดพันแปดร้อยแปดกิโลเมตรนะครับไมล์แสนโลพูดง่ายๆนะครับสำหรับคันนี้นะพวงมาลัยก็สภาพสมบูรณ์นะครับ แน่นนะครับ ไม่ย้วย นะ ตัวคอนโซลตัวช่องแอร์อะไรต่างๆก็ตกแต่งเป็นสีดำหมดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโครงสร้างด้านหน้าดีกว่านะครับ ว่ารายละเอียดโครงสร้างห้องเครื่องคันนี้เป็นไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละครับเรามาดูห้องเครื่องนะครับคันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับสำหรับ Revo คันนี้เครื่องยนต์เดิมห้องเครื่องรายละเอียดต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าเดิมๆนะครับ ถือว่าเดิมๆเลย จุดแต้มสี Mark คิว ซี รายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวหัวน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีขยับนะ คานหน้านะครับรูน็อตด้านหน้านะครับ คานหน้าเดิม ตัวหนังสือตัว R นะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ด้านหน้าซ้ายก็จะเป็นตัว L นะครับเนี่ยพวกรูน็อต เหลี่ยมๆลีๆก็คือ เขาเรียกว่าอะไรคมๆนะครับ ตรงนี้ไม่มีโดนไม่มีผิดรูป แล้วก็ตัวแผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจ ตัวสติ๊กเกอร์ ตัวเพจมอกนะครับรูน็อตต่างๆ โครงสร้างตรงนี้ก็คือถือว่าเดิมๆเช่นกันนะฮะ นี่แล้วก็นี่หัวน็อตฝั่งหน้าซ้ายนะครับ ด้านซ้าย เดิมนะ อ่าแล้วก็ตัวฝากระโปรงเองนะครับ เม็ดอาร์คคมๆชัดเจนแบบนี้เลยนะสติ๊กเกอร์ อ่าติดมาจากโรงงานก็อยู่ครบเช่นกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับรถกระบะแบบผ่อนถูกๆนะครับหกเจ็ดพันนะคันนี้ผมแนะนำนะเพราะว่าได้ดอกเบี้ยต่ำด้วยสำหรับ Revo สองจุดสี่ J Plus นะครับคันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยจัดฟรีดาวน์ได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถคันไหนนั้นห้ามพลาด วันนี้ขออนุญาตลาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อน และเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ